แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ชูรักชูรสในค่ำคืนนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นสาวๆนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องผู้หญิงผู้หญิงแบบจัดหนักจัดเต็มครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งรังไข่นะคะ เรื่องปัญหาประจำเดือน แล้วก็ใครที่มีลูกสาวเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ กับอาการช่องคลอดปิด ซึ่งอาจจะส่งผลกับลูกสาวตอนโตได้
ลองชมไฮไลท์ของรายการกันแล้วกันแป๊บเดียวกลับมาสนุกกันต่อกับรายการชูรักชูรส
สีของประจำเดือนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ก็คือบอกโรค
ค่ะ
นะคะหนึ่งสีประจำเดือนถ้าสีแดงแจ๊ด
ค่ะ
แสดงว่าออกมาจากเลือดเส้นเลือดแดงต้องระมัดระวังระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งของเนื้องอกนะคะ อันที่สองก็คือถ้าสีดำ
น้องคุณครับ ขอพรวันนี้อยากได้อะไรครับ
ความรู้ดีครับ
ทำไมถึงอยากได้ความรู้ดี
เพราะว่าถ้ามีความรู้ที่ดีเดี๋ยวความรักที่ดีก็ตามมาเอง
อ๋อ
นี่
ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่อบแห้งกึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าราเมงรสสไปซี่มิโซะ
โรงเรียนนอกจากเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้แล้วการพัฒนาศักยภาพด้านที่นักเรียนสนใจก็เป็นส่วนสำคัญนะครับและที่เห็นอยู่นี่คือชมรมฟุตซอลซึ่งน้องๆที่มีความสนใจต้องหมั่นขยันซ้อมและมีวินัยอย่างมากเลยล่ะครับ
ถ้าชีวิตน้องจะได้เจอเรื่องดีๆเนี่ยนะคะน้องๆอยากจะเลือกเจอเรื่องดีๆในด้านไหนระหว่าง เจอคนรักที่ดีกับเจอความรู้ที่ดี
อุ้ยนี่พวกนาย ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยนะ ขอพรให้พวกนายเนี่ยเจอแต่เรื่องดีๆ พวกนายอยากเจอเรื่องดีๆ เรื่องไหน
สำหรับพีทนะนะ พีทว่า เรื่องความรักดีกว่า รู้ไหม ความรักที่ดีอ่ะสามารถชนะทุกสิ่งในโลกได้เลยนะจะบอก แต่สำหรับวุฒินะ วุฒิขอความรู้ดีๆดีกว่า แล้วอีกอย่างนะ เราก็จะได้รับสังคมเจอสังคมที่ดี โอ้โห ถ้ามีความรู้ดีเนี่ย ความรักไม่ต้องพูดถึงเลย เดี๋ยวจะมีความรักดีๆวิ่งเข้ามาหาเราเอง
เมย์ว่ามันก็ดีทั้งสองอย่างเลยนะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้ดีถึงสองได้หรือเปล่า ฮะ แล้วจะเลือกอะไรดีอะ
เชื่อพีทสิ ความรู้ที่ดีอ่ะเรากำหนดได้ เราตั้งใจนิดเดียวอ่ะมันก็ได้แล้ว แต่ความรักที่ดีอ่ะมันต้องกำหนดทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งเขาและเราอ่ะ พีทพูดก็ไม่ผิดนะ
งั้นเราลองไปฟังเพื่อนๆกันดีกว่าไหมว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะได้เรื่องดีๆ เรื่องไหน
เราจะเลือกอะไรระหว่าง ความรักที่ดีหรือว่า ความรู้ที่ดี
ความรู้ที่ดีครับ
ทำไมถึงได้เลือกความรู้ที่ดีครับพี่หง
เพราะว่าความรักผมหาเองดีกว่า
แล้วความรู้ที่ดีสำคัญกว่ายังไงทำไมถึงอยากได้พรข้อนี้คะ
เพราะว่าความรู้ผมไม่ค่อยดี
ความรู้ไม่ค่อยดี เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ตอนนี้หง
อืมสามจุดศูนย์สองครับ
สามจุดศูนย์สอง ก็ดีอยู่แล้วทำไมความรู้ถึงสำคัญกว่าความรัก
เอาไปสอบเพื่อเข้ามหาลัยด้วยครับ
อยากเข้ามหาลัยที่ดี น้องคุณครับ ขอพรวันนี้อยากได้อะไรครับ
ความรู้ดีครับ
ทำไมถึงอยากได้ความรู้ดี
เพราะว่าถ้ามีความรู้ที่ดี เดี๋ยวความรักที่ดีก็ตามมาเอง
อ๋อ
นี่
ความรู้ดีค่ะ
ความรู้ดีทุกคนเลยทำไมถึงเลือกแต่ความรู้ดีอ่ะ
หนูคิดว่าช่วงอายุหนูตอนนี้คิดว่าเลือกความรู้น่าจะเหมาะกว่าค่ะ
ความรักช่วงนี้เราไม่ได้สนใจเลยเหรอ ทำไมหนูคิดว่าวัยนี้ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าความรัก
ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่อะค่ะ
หน้าที่ของเราคือการเรียน
ใช่ค่ะ คนเราถ้า perfect ก็จะมีคนดีๆเข้ามาอยู่ดีค่ะ
ความรักกับความรู้
ค่ะ
อะไรสำคัญกว่ากัน
ความรัก
ความรักสำคัญกว่า
ทำไมเลือกความรักดีกว่าความรู้คะ
ก็ความรู้มันหาที่ไหนก็ได้
สมัยนี้โลกเปิด
ใช่
ห้องเรียนก็มีประสบการณ์ชีวิตก็มี อินเทอร์เน็ตก็มี
ใช่
แต่ความรักดีๆมันหายากใช่ไหม
ใช่เป็นกระเทยก็หายากอยู่แล้ว
ชีวิตดีแบบไหนถึงจะเรียกดีที่สุดไปถามน้องๆเอกวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากันเลยครับ
ความรู้ดีค่ะ เพราะว่าความรู้ดีจะทำให้ชีวิตเราไปเจอเรื่องดีๆ เช่นงานหรือว่าสังคมรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเรามีประสิทธิภาพในตัวเองอะค่ะ
ความรู้ดีอะค่ะ เพราะว่าความรู้มันเป็นอะไรที่มั่นคงกับกับตัวเรามากกว่าค่ะ ความรักมันก็ไม่แน่ไม่นอน
ความรู้ดี เพราะว่าความรักดีเนี่ยมันหาได้จากครอบครัวได้จากพ่อจากแม่อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรามีความรู้ดีสติปัญญาเราก็ดี แล้วก็จะนำพาสิ่งดีๆ ความรักดีๆเข้ามาอยู่แล้วครับผม
ความรักดีค่ะ สมมุติว่าเราต้องประสบปัญหาทั้งปัญหาการเงิน ความรู้หรือการงาน แต่ว่าเราไม่มีคนรักที่คอยให้กำลังใจเรา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรในชีวิตค่ะ
ความรู้ดีค่ะ พอเรามีความรู้หน้าที่การงาน รวมถึงความรักที่ดีมันก็จะตามมาด้วยอะครับ
อยากเจอด้านความรักดีมากกว่าครับ เจอแต่หลอกลวง ถ้าเรามีความรักที่ดี เราก็จะมีชีวิตที่ดี จิตใจแบบสดชื่น โลกสวยงามอะไรประมาณนี้ครับ
ความรักดีๆค่ะ เพราะถ้าเรามีความรักดีๆ ก็จะพาเราไปเรียนรู้ในสิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตเราค่ะ
ความรู้ดีครับ เพราะว่าความรู้ใช้หาเงินได้ ความรักเดี๋ยวก็มาถ้ามีเงินนะครับผม
ถ้าเลือกได้ขอพรได้อยากได้พรดีๆข้อไหน
ถ้าเป็นไปได้ อยากมีชีวิตดีในด้านไหนมากกว่ากัน ความรักดี สิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความรู้ดี แปดสิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> แบบไหนจึงจะเรียกว่าชีวิตดีสุดๆครับ Love Tutor
คำตอบที่น้องตอบอ่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว คือในวัยที่เรากำลังจะต้องเรียนหนังสือเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะรักการเรียน แต่ไม่ใช่ไม่มีความรัก แต่ต้องเอาความรักนั้นอยู่ในการเรียนถูกไหมครับ เมื่อเราใส่ความรักในการเรียน การเรียนเราก็จะประสบความสำเร็จใช่ไหมน้อง และเมื่อประสบความสำเร็จเราก็จะไปอยู่ในสถานะหรือตำแหน่งที่เมื่อกี้พี่ภูมิกับพี่โน้ตพูดแล้วว่า จะอยู่ในตำแหน่งที่ได้เจอคนที่รัก ซึ่งน่าจะนะครับเหมาะสมกับอนาคตเรามากกว่าถูกไหมครับ เราจะเห็นว่าตอนช่วงวัยเด็กนั้นน่ะสิ่งที่ถูกต้องก็คือต้องรักการเรียนพอเข้าเริ่มสู่วัยทำงาน เป็นวัยที่จะเริ่มมีคู่ ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีความรักเข้ามา แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้ว่าทำงานอย่างไรจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนั้นก็จะเป็นรุ่นทั้งทำงาน แล้วก็เป็นไงครับ หาความรู้ไปด้วย พอถึงเข้ารุ่นอาวุโสอย่างผมนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่เขาเรียกว่าชีวิตมีเรียบร้อย มีลูกที่น่ารัก มีภรรยาสามีที่น่ารัก เราก็จะมีความรักเต็มแล้ว ที่เหลือเราก็จะเริ่มเรียนรู้ตรงโน้นเรียนรู้ตรงนี้ ที่อยากจะฝากน้องว่า ถ้าเราไม่เรียนรู้ไปตลอดชีวิต เราจะเริ่มแก่ชรา เพราะว่าวิชาความรู้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่คุณต้องเป็นคนทันสมัยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าเลิก เรียนรู้ครับสำคัญที่สุดก็คือเมื่อเรามีความรักแล้วเราต้องเรียนรู้กันและกันให้เข้าใจกันไว้ใจกันชีวิตความรักเราจะยืนยาวไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ในวัยเรียนคำตอบก็คือมันต้องเอาการเรียนหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรียนมาก่อนเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในทุกบทที่เราเรียนไม่เข้าใจให้ถามคุณครูให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือแบบนี้เขาเรียกว่ารักการเรียนแล้วอนาคตที่ดีก็จะไปอยู่น้องๆทุกคนครับขออวยพรล่วงหน้าเลยครับคำตอบแบบ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
ขอบคุณคุณหมอพันศักดิ์ค่ะ
ช่องคลอดปิดนั้นไม่ได้เกิดแต่กำเนิดนะคะ คือมาเชื่อมเหมือนกาวติดกันนะคะ จะเกิดในเด็กที่โตแล้วนะคะ ห้าหกเดือนหรือบางคนขวบหนึ่ง ปัญหาคือล้างมากไป หรือไม่ล้างมากไป ทำทั้งสองอย่างคือดูแลมากไป หรือดูแลน้อยไป
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะ สาวๆ แฟนๆ รายการเตรียมเช็คสุขภาพทางเพศกันค่ะ กับสูตินรีแพทย์ของเรา แพทย์หญิงชัญวลี ศรีสุโข คุณหมอวิว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโน้ตสวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องภูมิสวัสดีค่ะ
หนึ่งสายทางบ้านอยู่กับเราแล้วนะครับคุณหญิงสวัสดีครับ
อายุสามสิบแปดปีอะค่ะหญิงอยากมีลูกอะค่ะแต่ไม่มีลูกสักทีก็คือไม่ได้คุมกำเนิดอะนะคะวันไข่ตกอะเขานับกันยังไงเหรอคะพอดีคุณแม่เนี่ยค่ะเป็นมะเร็งรังไข่ด้วยแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นตามไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกน้อยลงรัฐบาลก็พยายามจะกระตุ้นให้มีลูกมากขึ้น
เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะคนไม่อยากมีด้วย
ค่ะ
หนึ่งเรื่องสถานะทางเศรษฐกิจไม่อยากมี
อืม
อันที่สองความคิดเราเปลี่ยนแปลงกันไป
ครับ
ค่ะ
บอกว่าโหสังคมอย่างนี้ไม่อยากให้ลูกโหกว่าจะเข้าโรงเรียนได้ต้องจองตั้งแต่ยังอยู่ในท้องอยู่
อืม
เป็น
เลย
อืม
ห่วงอะไรเงี้ยนะคะ
นะคะเป็นห่วงสารพัด คนอยากมีเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะว่าแต่งงานอายุมาก แล้วก็ไปเล็งไข่ตก
ครับ
แต่ว่าตัวเองไข่ไม่ตก
อ๋อ
ฉะนั้นก็เลยไม่ท้อง
ค่ะ
สรุปว่าวิธีมีลูกนะคะ หลังจากที่แต่งงานกันนะคะ ถ้าเราอายุใกล้ สามสิบห้า ปี หก เดือนอยู่ด้วยกันสม่ำเสมอ เนื่องจากว่าอสุจิอยู่ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรา สาม วันมีทีก็สามารถ อพอดีนะคะถ้าเราอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
หก เดือนในกรณีที่อายุ สามสิบห้า ปีไม่ท้องพบแพทย์
อืม
อืม
ถ้าอายุยังไม่ถึง สามสิบห้า นะคะ ในวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะ สามสิบสี่ปีก็รอ
อืม
หนึ่ง ปีก็ได้นะคะประเด็นที่สองก็คือนะคะ
ค่ะ
เตรียมตัวก็ไปตรวจร่างกายดูก่อนเรามีโรคมีอะไรไหมเพื่อจะได้ปล่อยให้ท้อง
อืม
ถ้าเราไม่ท้องก็ต้องไปหาสาเหตุ จูงมือสามีนะคะ ไปหาแพทย์ก่อน และจริงๆเราบอกว่าเป็นตัวเราเลยเราอายุเยอะ สามสิบแปด ปีจริงๆเราจะไม่ใช่ก็ได้
อาจจะเป็นสามี
อืม
สามีก็ได้
เราก็ได้
โอกาสเกิดก็ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือบางทีก็ สี่สิบหกสิบ สามีโอกาสที่จะอสุจินะคะ ไม่แข็งแรง
อื
ก็เป็นไปได้และดูหน้าดูตาอย่างนี้ไม่รู้นะคะ
ม อืม
ค่ะ
ว่าอสุจิแข็งแรงหรือเปล่า
ทีนี้อีกสักนิดนึงนะครับวันตกไข่นับยังไงครับ
อ๋อ วัน
สาม
อืม
ตกไข่นับอย่างไร
คำถามครับอันนี้
อยากรู้
อายุ สามสิบแปด ปีนี่บางที
ค่ะ
ครับ
ไข่จะไม่ค่อยตกละ หลังจาก สามสิบห้า
อ๋อ
ปีไปนะคะ
ค่ะ
นี่ทั่วๆไปไข่เราจะตกเมื่อไหร่ แล้วก็พลอดประจำเดือนเลยค่ะ
ค่ะ
และไข่จะตกวันที่ สิบสี่ นับจากประจำเดือนมาวันแรกถอยขึ้นมา
ค่ะ
ฉะนั้นคนทั่วไป cycle หนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งมา ยี่สิบแปด
อืม
ยี่สิบแปด วันประจำเดือนมา ไข่ตกวันที่ สิบสี่ นับจากประจำเดือนมาวันแรกคือวันที่หนึ่งนะคะแต่ถ้า
ค่ะ
cycle ละ สามสิบ ประจำเดือนตกวันที่ สิบหก
โอ
อืม้
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็เฉลี่ย
โอ้
cycle ของเราซิว่ามันเท่าไหร่
อืม
นะคะ อัน อันที่หนึ่งก็คือดูจาก cycle สองอาทิตย์ก่อนประจำเดือนจะมาไข่ตก
ครับ
ค่ะ
ก็คือเราต้องเฉลี่ยของเรา อันที่สองดูอาการ เวลาไข่ตกก็จะมีมูกนะคะ เนื่องจากว่าฮอร์โมนหลั่งสูงสุด
อืม
นะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงสุดเลย มันก็สั่งมูกออกมา มูกนี้จะยืดได้ประมาณ สิบ เซน
ยาวมาก
ครับ
ยาวมากก็คือเป็นยืดเพื่อเป็น
ค่ะ
โอ้
process ของธรรมชาติ ขบวนการของธรรมชาติ
อืม
เพื่อรับอสุจิเข้าไปในโพรงมดลูกและผสมกับไข่อย่างรวดืเร็วเหมือนกับประดุจกับ
อ ม
อืม
มีลิฟต์ อันที่สามมีอาการปวดท้อง
ค่ะ
ครับ
อืม
เจอผู้หญิงโสดมาหานะคะ ปวดท้องทุกเดือน ปวดรุนแรง ปรากฏจริงๆไข่ตก
อืม
คือไข่ตกรุนแรงมากก็คือไข่เนี่ยมันก็จะเป็นฟองไข่
ค่ะ
คือไข่เนี่ยจะมีการคัดเลือก เช่นอาจจะมีหมื่นฟองเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนสั่งมาปุ๊บ
อืม
มันจะเอาเลือกใบที่ดีที่สุดที่รับฮอร์โมน
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็ใหญ่ขึ้น แล้วเสร็จแล้วมันก็ปล่อยไข่หลุดออกมาก็จะเป็นถุงไข่
ครับ
ทีนี้ช่วงที่ปล่อยไข่หลุดออกมานั่นแหละ อาจจะมีเส้นเลือดที่ฉีกขาดทำให้เกิดระคายเคืองปวดท้อง
อ้อ
อืม
อีกอันนึงก็คือ <laughs> จะรู้ว่าไข่ตกก็ซื้อเครื่องมือมาทดสอบ
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเครียด
อืม
อืม
โอ้โหซื้อเครื่องมือมาทดสอบไม่ใช่ตรวจครั้งเดียวมันตกนะ
ค่ะ
ไล่ไล่ไล่ว่ามันจะตกวันไหน
โอ้
สุดท้ายก็
มีลูกยากขึ้นไปอีก
ใช่
เพราะมัวแต่เครียด
เป็นธรรมชาติดีที่สุด
ฉะนั้นสรุปว่าไข่ตกก็เป็นตามธรรมชาติดีที่สุด นอกจากเรารู้จริงๆว่าไข่เราตกวันไหนนะ
อืม
ครับ
คะ อีกประเด็นสุดท้ายคือมะเร็งรังไข่ ปัจจุบันเนี่ยมะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์สตรีนะคะ ไม่นับเต้านมเนี่ย
ค่ะ
มะเร็งที่เจอบ่อยก็เป็นมะเร็งปากมดลูกอันดับสองรังไข่
อืม
แต่โอกาสเสียชีวิตรังไข่สูงกว่าปากมดลูกเยอะเลย
โอ
ครับ
เนื่องจากว่ามะเร็งรังไข่หนึ่งยังไม่ทราบสาเหตุ
้
ที่ชัดเจน รู้ว่าบุคลิกอย่างเงี้ยจะเป็นมะเร็งรังไข่หนึ่งมีพันธุกรรม
ค่ะ
พันธุกรรมคุณแม่เป็นมะเร็งรังไข่ แล้วก็ยังมีพันธุกรรมมะเร็งลำไส้
อืม
นะคะ มะเร็งมดลูกนะคะ มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ อันนี้คือพันธุกรรมสี่มะเร็งเนี่ยมันข้ามกันไปข้ามมานะคะ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือมะเร็งรังไข่นี่คือไข่ทำงานตลอดเวลา
อืม
เขาเชื่อว่ามะเร็งเนี่ยเกิดจากสิ่งที่ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน
อืม
นะคะ ไม่หยุดไม่หย่อน ไข่เราทำงานตลอดเวลาก็คือคนที่มีโอกาสเสี่ยงต่อมะเร็งรังไข่คือมีประจำเดือนเร็ว สิบเอ็ดสิบสอง
อืม
มีแล้ว แล้วหมดประจำเดือนช้า
อืม
ค่ะ
และมีประจำเดือนทุกเดือน
อืม
ฉะนั้นการกินยาคุมกำเนิดลดมะเร็งรังไข่
อืม
โอ้
การมีลูก
ค่ะ
ลดมะเร็งรังไข่เพราะรังไข่ได้หยุดทำงาน
อืม
มีลูกคนหนึ่งรังไข่หยุดทำงานสองปี
โอ้ได้พักร้อน
มีลูกห้าคนหยุดทำงานสิบปี
ค่ะ
อืม
สรุปว่ามะเร็งรังไข่นั้นยังไม่มีวิธีที่ตรวจที่จะให้พบเร็ว
ค่ะ
ทางที่ดีก็คือนะคะ เมื่อไหร่เราอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปแล้ว นะคะ ตรวจภายในไปพบแพทย์อย่างน้อยปีละครั้งนะคะ
อืม ค่ะ
คำแนะนำก็คือผู้หญิงเราเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นเราควรจะรู้จักหมอสูสักคนหนึ่งเพื่อเป็นที่ปรึกษานะคะ
ครับ
ค่ะ
ถามเรื่องสุขภาพภายใน
คุณหญิงก็จับมือกับคุณสามีแล้วก็ลองไปตรวจเช็คกันนะครับครับ
ใช่ค่ะขอให้มีลูกในเร็ววันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะสวัส
ค่ะขอบคุณ
ะ
ดีค่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามนะคะ จากทาง Facebook ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นประจำเดือนเดือนละ สอง ครั้ง มีมาประมาณ
อืม
ห้าถึงหก เดือนแล้ว แล้วก็กลับมาเป็นปกติค่ะ แต่พอเดือนที่ผ่านมามีประจำเดือนสีดำ ออกมากระปิดกระปอย สลับกับมีมาเยอะ เป็นแบบนี้ สี่สิบ กว่าวันค่ะ
อืม
พอหายปุ๊บตกขาวก็มีกลิ่นตลอดเดือน ตอนนี้ผ่านมาเดือนนิดๆแล้วยังไม่มีประจำเดือนมาอีกเลยค่ะ
นี่อายุ ยี่สิบ ปี โอกาสจะเป็นโรคค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากฮอร์โมนผิดปกติ
ครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ที่ประจำเดือนผิดปกตินะคะ ควรจะพบแพทย์ค่ะ
อืม
แล้วก็พลอตประจำเดือนไปด้วยนะคะ จดเลยว่าเดือนนี้มันมาสองครั้งยังไง แล้วก็มาผิดปกติยังไง
ค่ะ
แล้วพบแพทย์จริงๆการที่พลอตนะคะ ว่าประจำเดือนมาอย่างไงเนี่ย ทางแพทย์พอจะวินิจฉัยได้
ย้อน
ครับ
ว่าเกิดจากอะไร
หลังสักกี่เดือนคะ
คือผู้หญิงเรานี่จริงๆต้องจดประจำเดือน ซึ่งปัจจุบันเรามีมือถือทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ
หลายคนดีมากเลยค่ะ จดในมือถือเลย
อื
อืม
นะก็มาให้ดู
ม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยในการวินิจฉัย
ค่ะ
สรุปว่าฟังแล้วน่าจะเป็นฮอร์โมนผิดปกติ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่หายเองค่ะนะคะ
ค่ะ
ต้องไปตรวจ บางคนก็มีซีสต์หรือถุงน้ำที่รังไข่
อืม ค่ะ
ซึ่งสร้างฮอร์โมนทำให้ฮอร์โมนผิดปกติ อันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์ แล้วก็บางคนต้องปรับฮอร์โมนค่ะ
ครับ
อืม
ปัจจุบันเรามีความเครียดกันเยอะนะคะ เด็กโอ้โหเรียนเยอะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
กดดัน
กดดันใช่ หรือบางคนก็อ้วนไปผอมไปนะคะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ทำให้ฮอร์โมนผิดปกติ หรือบางคนก็ซื้อยารับประทาน บางคนก็กินยาคุมฉุกเฉิน
ครับ
ค่ะ
นะคะ หรือไปซื้อสมุนไพรรับประทานก็ทำให้เกิดฮอร์โมนผิดปกติขึ้นมา
โอ้
อันนี้ก็สรุปว่าไปพบแพทย์เพื่อ
ครับ
พูดคุยปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็รักษาที่บางคนไม่อยากไปบอกโอ้ยเดี๋ยวตรวจภายในฉัน
อายอ่ะยี่สิบ
อืม
ปีค่ะ
ใช่ ยี่สิบ ปีต้องไปพบค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องพบ
บางที
จำเป็น
ใช่ สีของประจำเดือนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ
อืม
ก็คือบอกโรค
ค่ะ
นะคะ หนึ่ง สีประจำเดือนถ้าสีแดงแจ๊ด
ค่ะ
แสดงว่าออกมาจากเลือดเส้นเลือดแดงต้องระวัดระวังระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องของมะเร็ง
ครับ
โอ้
ของเนื้องอกนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือถ้าสีดำ
ค่ะ
เหมือนถ่านเลยบางคน
อืม
ส่วนใหญ่เป็นฮอร์โมนค่ะ ก็คือการลอกหลุดของเยื่อบุโพรงมดลูกไม่ปกติ
อืม
แล้วก็มีการค้างอยู่ข้างในออกมาสีดำ
ดำเหมือนฐานนี่คือดำเหมือนเสื้ออย่างนี้เลยเหรอ
ฉะนั้นสีดำ ใช่ใช่ค่ะ สีดำอาจจะคล้ำน้อยกว่านี้นิดนึงนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
อันที่สามเป็นสีส้ม
อืม สีส้ม
สีส้ม อันนี้ต้องระมัดระวังว่าเป็นมดลูกอักเสบ
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อันสุดท้ายก็เป็นสีช้ำเลือดช้ำหนอง
ครับ
โอ้
เขาจะบอกว่าสีเหมือนน้ำคาวปลา
อืม
ระมัดระวังมะเร็งโพรงมดลูก
ผัวซ้อม อ๋อครับ
โอ้โฮ
มีกลิ่นก็เช็คดูนะคะ
อืม
ว่ากลิ่นเป็นยังไงกลิ่นสัมพันธ์กับความรุนแรง
ค่ะ
อืม
เหม็นมากสุด ก็รุนแรงมากสุด
รุนแรงมาก
ครับ
นะคะ
ถึงคำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นคุณแม่มือใหม่ มีลูกสาวค่ะ ช่วงเวลาว่างๆก็จะอ่านบทความเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกต่างๆ แล้วก็ไปเจอเรื่องของอาการช่องคลอดปิดในเด็กนะคะพออ่านแล้วเราก็กังวลมากเลยค่ะ
อืม
ไปดูของลูกสาวค่ะคุณหมอ
ดูไม่รู้
คือดู ก็ยังไม่รู้ค่ะว่าเปิดหรือปิด เลยอยากจะถามคุณหมอนะคะ ว่าอาการนี้มันเป็นยังไง ลูกสาวจะเป็นได้ไหม
ช่องคลอดปิดนั้นไม่ได้เกิดแต่กำเนิดนะคะ เขาเรียกว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดแต่กำเนิด เรียกว่า vaginal agglutination agglutination ก็คือมาเชื่อมเหมือน
ค่ะ
อืม
อา
กาวติดกัน
ครับ
โอ้
นะคะ จะเกิดในเด็กที่โตแล้วนะคะ ห้าหก เดือนหรือบางทีขวบหนึ่ง
ค่ะ
ปัญหาคือล้างมากไป
อืม
หรือไม่ล้างมากไป ทำทั้งสองอย่างคือดูแลมากไป
อืม ค่ะ
หรือดูแลน้อยไป เด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะมีเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ หนึ่งก็คือมีแคมใหญ่ แคมใหญ่
ค่ะ
สองมีแคมเล็ก
อืม
แคมเล็กนี่จะอยู่สองข้างของรูช่องคลอด
ครับ
ค่ะ
ที่ก่อนจะเข้าไปในรูช่องคลอดข้างนอกนั่นก็จะเป็นเยื่อบุ เยื่อพรหมจรรย์
ครับ
อ๋อ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่ล้างเยอะไปนะคะ เนื่องจากว่าแคมเล็กของเด็กผู้หญิงหรือช่องคลอดเนี่ยบอบบางมาก
อืม
และซับไม่แห้งมันเกิดการอักเสบมันมาเชื่อมติดกัน
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
ก็เลยไม่มีรูช่องคลอด นี่จริงๆคุณแม่สามารถดูได้ก็คือเอามือคลี่แคมเล็กดูปกติเราจะเห็นรูช่องคลอด
อืม อืม
ครับ
เล็กๆอันนี้ไม่มีรูช่องคลอดก็เรียกว่าช่องคลอดปิด
อืม
อีกอันนึงก็คือหมักหมมมากไปบางคนเนี่ย
ค่ะ
ไม่อาบน้ำเลย
ใส่ แพมเพิร์สให้เลยค่ะ ก็คือใส่ผ้าแล้วไม่มีการเปลี่ยนเลย
อืม ค่ะ
กลายเป็นว่าแฉะฉี่แฉะก็ติดเลย ทีนี้ถ้าไม่มีรูช่องคลอดปรากฏแคมเนี่ยสองข้าง มาเชื่อมกันมันจะเห็นเป็นสีดำเหมือนมือชันบุรีนะคะ ก็คือ
ค่ะ
เป็นรอย
เป็นเป็นร่องสีดำแล้วก็แคม
ครับ
ค่ะ
สองอันติดกัน อันนี้แสดงว่ามี vaginal agglutination หรือว่าช่องคลอดปิดนะคะ
อืม
เจอเยอะไหมครับคุณหมอ
ซึ่ง เจอพอสมควรค่ะ เรียกว่าหนึ่งเดือนแล้วก็เจอที่ที่ตรวจนี่ก็เจอทุกทุกเดือนทีเดียว
ทุกเดือน
อืม
ทีนี้การใช้ฮอร์โมนทานะคะ ก็แสดงว่าแข็งขึ้น ช่องคลอดแข็งขึ้นก็ค่อยๆปริเปิด
อืม
ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นไม่เห็นเป็นจนถึงโตนะคะ
ฉี่เชออะไรได้เป็นปกติหมด
เนื่องจากว่าเชื่อมเนี่ยมันจะเหลือรูฉี่ไว้ เนื่องจากฉี่นี่จะออกตลอด
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่ปิดถึงรูฉี่
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการที่แม่ต้องตรวจสอบ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็เคลียร์กันทุกประเด็นเลยนะครับกับคุณหมอคนเก่งของเราแพทย์หญิงชัญวลี
ค่ะ
ศรีสุโขคุณหมอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากพัชนนท์นะคะ รองเท้ามาดามฟลามิงโก้ เครื่องประดับทอมดิกแอนด์แฮร์รี่ค่ะ คืนนี้ลาไปแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
คำว่า perfect สำหรับความรักนะคะว่ามันก็คือการแบบเติมเต็มอย่างเช่นอ่าเราขาดตรงนี้ไปแล้วคนนั้นสามารถมาเติมเราได้หรือว่าบางทีที่เราเสียใจเขามาเติมความสุขให้เราได้หรือเขาเสียใจเราเติมความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็เหมือนแบบเป็นการแบบเติมเต็มส่วนที่ขาดไปมากกว่าค่ะเราสามารถออกแบบได้ว่าเราอยากจะให้ความรักนั้นเป็นยังไงอะเราก็แค่ปฏิบัติตามสิ่งที่มันอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักคืออะไร